สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง เราจะขอนำเสนอ วิธีการทำคัพเค้ก เรามาเริ่มกันเลยครับ สูตรแป้งในการทำคัพเค้กนั้นจะเหมือนกับสูตรแป้งเค้กส้มครับ เมื่อเรานำส่วนผสมมาตีจนได้ที่แล้ว เราก็นำออกจากเครื่องตีเลยครับ เมื่อนำแป้งเค้กออกมาจากเครื่องตีแล้ว เราจะใส่กลิ่นลงไปเพื่อให้ความหอมและคนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำเนื้อเค้กตวงใส่ลงในถ้วยคัพเค้ก เมื่อตวงเค้กใส่ถ้วยคัพเค้กครบแล้วนะครับ เราก็จะนำเข้าเครื่องอบครับ ปรับไฟตามสูตรให้พอดีครับ แล้วเราก็สังเกตว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเค้กก็จะสุกได้ที่ก็เอาออกมาพัก แล้วก็ทำการเคาะถ้วยคัพเค้กเพื่อให้เค้กนั้นร่อนออกมาครับ หลังจากนั้นก็นำกลับใส่เข้าไปใหม่ เพื่อระบายความร้อนและเช็คการหดตัวของเนื้อเค้กครับ หลังจากนั้นเตรียมวิปปิ้งครีมครับ นำถุงบีบมาบีบใส่ถ้วยคัพเค้กครับ ให้สวยงามแบบวนๆจนครบทุกลูกครับ บีบไปเรื่อยๆ บีบให้เป็น รูปก้นหอย จะดูสวยงามพอดีครับ หลังจากนั้น นำหน้า ของเค้กเป็นฝอยทองนะครับ นำฝอยทองมายีจากเส้นยาวๆนะครับ ให้เส้นสั้นลง เริ่มนำฝอยทองหยอดใส่ถ้วยคัพเค้กเลยครับ ให้พอดีพอดูสวยงามนะครับ หยอดไปเรื่อยๆ จนครบ ทุกถ้วยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำถ้วยคัพเค้ก แช่ตู้เย็นไว้ครับ หรือเรานำไปรับประทานหรือนำไปขายได้เลยครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ